สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทีม SW19 จะพาทุกคนมาดูโครงการ The Avenue สุขุมวิท 61 นะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 61 ซึ่งเป็นหนึ่งในซอยที่ได้รับความชื่นชมว่าเป็นซอยที่สวยที่สุดของกรุงเทพค่ะ ในโครงการจะมีทั้งหมด 2 ตึกค่ะ มีเพียง 79 ยูนิตเท่านั้น ที่น่าทึ่งก็คือโครงการมีรถไฟฟ้าสำหรับรับส่งลูกบ้านด้วยนะคะ น่ารักมากเลย เข้ามาดูเสร็จแล้วปุ๊บ ก็รู้สึกอึ้งมากเลยค่ะสำหรับรถตัวนี้ นั่นน้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ
เอาละค่ะ แล้วเรากลับมาที่ห้องของเรานะคะ เดิมทีเจ้าของอยากขายค่ะ แต่ระหว่างที่รอปัจจัยอะไรหลายๆอย่างลงตัว เจ้าของก็เลยรู้สึกว่าอย่างนั้นก็ตกแต่งห้องแล้วหาผู้เช่าก่อนดีกว่าค่ะ มาถึงก็เริ่มวัดพื้นที่กันเลยค่ะ พร้อมทั้งปรึกษากับเจ้าของเรื่องการตกแต่งห้อง หลังจากที่ได้รับบีฟจากเจ้าของทั้งหมดแล้ว ทางทีมงานเราก็เลยจำลองภาพให้กับเจ้าของได้พิจารณาค่ะ และนี่ก็คือภาพที่ได้ มาดูเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะคะ ข้างบนจะเป็นภาพจากสถานที่จริงนะคะ ส่วนข้างล่างค่ะ จะเป็นภาพที่ทางทีมงานได้ร่างออกมา เพื่อให้เจ้าของได้ดูค่ะว่าถ้าเปลี่ยนตามที่เราคุยกันแล้ว รูปร่างหน้าตาจะออกมาประมาณไหน โอเค ส่งให้เจ้าของดูได้แล้วค่ะดูคำชมสิคะ ภูมิใจจังเลย พวกเราทีม SW19 ไม่ได้เป็นเพียงแค่เอเจนต์นะคะ ถ้าหากคุณอยากมีเอเจนต์มืออาชีพบริการให้คุณแบบนี้ติดต่อมาสิคะ